สวัสดีครับน้องเตย สวัสดีคร
คัะ
บเบ้ ยมื้อนี้ มาวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะ โดยเฉพาะมันไม่ค่อยร้อนเนาะ
มันถึกฝนจ้ะ บัดนี้
แมน
มันก็เขียวชอุ่มขึ้นมาพร้อมนะป้า
อืมเอยท่านคำมอดว่าไง มาไหมวันนี้
มาจ้ะ พี่มอดมา
เหรอกี่กิโลแล้วตอนนี้ถึงไหนถึงอะไรยังไง
อู้ รถติด แล้วว่ารถติดนี่เราส่งมาให้
เอาบ่
เดี๋ยวได้จ้ะ เดี๋ยว
โอ้เรามาจากไสเรามาจากร้อยเอ็ดบ่ติดติดแถวอันขอนแก่นนี่บ่แถวนี้บ่เนาะส่งรูปมาแล้วบ่
ใช่แล้ววะ
เอ้
ระยะทางที่เหลือ
โอ้ <laughs>
ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลรถติด
เอาบ่
บางพื้นที่จ้ะ
เมื่อคืนเราเล่นอยู่ไสโพนทราย
โพนทราย
อืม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 
รถติดเป็นบางพื้นที่ค่ะนะ
ครับแล้วสิได้ไปบ่มื้อนี้
เตยเหรอ
แม่นบ่ได้ไปคือเก่า
อืมไม่ไม่ไม่
ออเดอร์เนาะ
น่าจะไม่ไป ไม่ออเดอร์เตยไม่รับ เตยรับไว้อยู่ลูกลูกค้าถ้าสั่งมาคือเตยรับไว้แต่เตยจะ
อืม
ส่งหลังอ่าสงกรานต์เพราะเตยเตยแจ้งหยุดในหน้าเพจแล้วสิบสองถึงสิบห้าแต่ถ้าเขามาเอาในทุ่งนาน่ะ
อืม อืม อืม
มีพอให้ได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าจะส่งน่ะเตยบ่กล้าส่งเพราะว่าบางพื้นที่เขาก็หยุดแล้วจ้ะ
เออแม่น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 
บางบางพื้นที่อะขนส่งบางพื้นที่เพิ่นอาจจะหยุด
อืม
แต่ว่าต้นต้นทางต้นทางเตยก็หยุดคือกันเนี่ย แต่ว่าคลังใหญ่บ่หยุด แต่ต้นทางเตยหยุดไง
อืม อ๋อบ้านเฮาเนี่ย
<coughs> ใช่ใช่บ้านเราหยุดบัดนี้ แต่คลังใหญ่เขาบ่หยุดบ่จ้ะบัดนี้ก็เลย ตัดสินใจว่าในเมื่อเขาหยุดแล้วเจ้าของก็เลยสั่งอั่นอ่าหยุดหยุดงดก่อนสิบสองถึงสิบห้าเปิดอีกทีนึงสิบหกจ้ะแต่ออเดอร์ที่รับไว้ก็มีอ่ะสิบหกนั่นแหละถึงจะได้ส่ง
งดก่อน งด อ๋อก็คือเราก็รับไว้
จ้ะรับไว้
ส่วนรับเราก็รับไว้นั่นแหละแต่ยังไม่ส่งเนาะ
จ้ะ ยังไม่ส่งก็แจ้งแจ้งลูกค้าว่าต้องเป็นวันที่สิบหกเด้อค่อยจะได้ส่งค่ะเพราะช่วงนี้ก็คือ
อืม
อ่าขนส่งต้นทางเขาก็หยุดเนาะค่ะปลายทางบางพื้นที่ก็หยุดก็เลยตัดอ่าตัดปัญหาด้วยการที่เราก็หยุด
อืม อืม
พักไปไปด้วย เพราะว่าป้องกันการสินค้าไปค้างสต็อก
อืม
แม่นอยู่สินค้าทั้งต้นทางไอ้ทั้งไอ้คลังใหญ่เขาบ่ปิด เขาเข้ามารับ แต่ต้นทางของสมมุติว่าต้นทางไปเปิดบ่
อืม
ต้นทางไปเปิดรับคลังใหญ่มารับปุ๊บแต่ปลายทางฝั่งนู้นเขาหยุดล่ะ เราไม่รู้แม่นบ่ว่าเขาจะหยุดไม่หยุดแม่นบ่ล่ะจ้ะวันนี้ก็สิไปค้างอยู่พุ่นก็สิเฮ็ดให้ของเสียหายจังซี้นะจ๊ะ
อืม อืม
ก็เลยว่าเอองั้นก็หยุดไปเลยสิบหกค่อยจะเปิดทีเดียวฮัลโหลสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้โอ้เอาเอาขออนุญาตเปิดเสียงได้บ่จ้าขออนุญาตเปิดเสียงเนาะค่ะพอดีอั่นน้าชู ชาแนลก็อยู่จ้าขออนุญาตเปิดเสียง
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะสิ
ผู้ใดนะ
สินค้าไปฮอดไปฮอดโดนไปจ้า
มาฮอดเมื่อกี้นี่ค่ะ มาฮอดบ้านทับสูงโคกสว่างพนมไพรร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้
อ๋อ
ฮอดแล้วเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้า
แซ่บค่ะในเมื่อกี้พากันเปิดกินกาแฟเลยอยู่ เยี่ยมแล้วไม่ทั้งหมดเออ
<chuckles>
คือหอดเร็วค่ะแถม
พี่มอดยังบ่ถึงจ้ะเอ่ออ้วนอันส้มแม่นบ่จ้ะส้มฮอดเร็วอยู่บ่แม่
จ้าหอดเร็วค่ะ
โอ้เพิ่นฟ้าวในสงกรานต์เพิ่นเลยฟ้าวส่งฟ้าวแล้ว <chuckles>
ตอนแรกว่ากันกับแฟนมาเจ้าว่าสิหอดย่ำใดน้อมาสงสัยหลังสงกรานต์ว่ะเอ้าอยู่ๆไปสนีย์ก็มาให้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อจ้ะ ขอบ
เร็วค่ะ
อ๋อขอบคุณที่สนับสนุนสินค้าของอันสมงัวคำมอดเด้อจ้ะแม่จ๋า
จ้าเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าสิอุดหนุนใหม่เด้อจ้า
ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณจ้าแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่ โอ้แม่แม่เพิ่นทางพนมไพรทั้งร้อยเอ็ดค่ะ
อืม
ได้รับสินค้าได้รับเร็วหลายพะนะ
อืม
ซิมกับแฟนแซ่บละแซ่บแล้วแซ่บหลาย
อืม อืม ยายนุ้ยเป็นจั่งใดยายนุ้ย ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าประสบอุบัติเหตุ
มื้อเช้ามาอยู่อ่าก็ดีขึ้นแล้วจ้ะแต่ว่าก็ก็ยังคัดๆหน้าอกคัดๆหน้าอกเลา
บ่ อืม
ก็เจ็บขาเจ็บหยังธรรมดาเลานั่นล่ะ
มอไซค์
หมอไส
ล้มบ่
หมาตัดหน้าแหล้วเพิ่นได้ล้มอยู่นั่น
<chuckles> อืม <coughs> แล้วเลารู้บ่นี่ว่า อั่น อ่า คำมอดมาเนี่ย
รู้รู้เลารู้อยู่จ้ะเพราะเลาแวะมาถ่ายคลิปตอนเช้าทุกเช้าเลาสิแวะมาถ่ายคลิปตอนเช้า
แล้ว เลาบ่ออกมาบ่เนี่ย ตอนคำมอดมาน่ะ หรือสิมาอยู่
มามันต้องมาแหมจ้ะ
อืม บอนนี่กลับ กลับมาตอนใดฮะ เดือนใด
บ่เดือนนี้ค่ะปลายเดือนจ้ะ
เดือนนี้บ่
แม่นค่ะ
แล้วก็มาพักจักมื้อ
สิบสี่มื้อจ้ะ
พักสิบสี่มื้อ
จ้ะ
อืม แสดงว่าช่วงหมอลำบ้านเฝือแฝงนี่ก็อยู่เนาะ อยู่อยู่บ่
บ่บ่บ่อยู่ค่ะกลับแล้ว
บ่บ่ทันบ่
บ่ทันค่ะกลับแล้ว
อืม
เพราะว่าน้องบอลจะมาอยู่ถึงน่าจะวันที่สิบสามสิบสี่พฤษภาก็กลับค่ะ
อืม
จ้ะบ่ได้อยู่
อั่งเปามาบ่ มานำกันบ่
อั่งเปามื้อนี้บ่
แม่น
มื้อนี้อั่งเปามาค่ะอั่งเปาน้องปายก็มาเดะ
บ่
จ้ะ
ปลายโคราชน่ะ
จ้ะแม่นน้องปายเห็นเห็นในคลิปของอั่งเปาดอกว่าว่าสิพากันมาแต่ก็บ่รู้ว่าพากันเดินทางฮอดไสแล้วก็สิบ่แม่นราวๆเดียวกันกับพี่มอดนั่นบ่ค่ะ
อืม อืม อืม
ใกล้กันกับพี่มอดแหละ
ขากลับก็แล่นออกไป
นี่ออกสู่สวนอ้อยไปนี่
เออ ๆ เส้นสวนอ้อยนี่เนาะ
ข้ามข้ามช่องฟางไปนี่ก็มันจาแล้วค่ะ
เออ แม่น
มันบ่ไกลเดะ
ไปนี่ก็หนองสังเนาะ
จ้ะหนองสังแล้วก็ข้ามช่องฟางไปก็มันจาเลยเดะค่ะ
หนองสัง หนองสัง ช่องฝาง นาข่า มันจา แม่นบ่
บ่แม่น
มาข่าหรือบ้านข่าอิหยังนั่นน่ะ ตำบลบ้าน
บ้านดงเย็น
ฮะ
บ้านดงเย็นแล้วก็มันจาไปเลยจ้ะ
บ่เออ
จ้ะ
นั่นแหละ ผมก็ว่าสิไปอยู่เดะมื้อนี้ แล้วจากทางนี้แหละ เดี๋ยวผมก็สิออกเดินทางไปทางพู้นล่ะ
แม่นบ่ ยังว่าแต่เบิ่งพี่มอดก่อนเป็นจั่งใดเป็นตาไปแต่ค่อยสิไป
อืม
เพราะว่ามื้ออื่นน่ะอยู่วัดเพิ่นเป็นบุญซั้นเดะต้องไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซั้นเดะ
อ๋อ
จ้ะ ก็ลองเบิ่งก่อนว่าถ้าเพิ่น อ่า แต่ว่าเพิ่นก็หลายอยู่ล่ะแต่ว่ายายแดงเลาก็อยู่พู้นแล้ว
แต่ไปเราไปบ่ดึกเดะล่ะ
คนไป คนไปช่วยหลายคนไปช่วยหลายอยู่
เราก็ไปประมาณเที่ยงคืนเราก็กลับ
ก็ต้องเบิ่งว่ามื้ออื่นพี่มอดเพิ่นเล่นอยู่ไสมื้ออื่นเราค่ะ
มื้ออื่นไปศรีสะเกษ
ยาวเลยล่ะไกลอ๋องั้นคือสิบ่ได้ไปนำดอกค่ะ
แม่น อ๋อ
คือบ่ได้ไปนำดอก
อืม
ให้เพิ่นยาวไปเลยเตลิดไปเลย
เพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นไปศรีสะเกษ
จ้ะให้เพิ่นเตลิดไปเลยเพราะว่า อั่น มื้อนี้อยู่นี่มื้อนี้อยู่มันจาเนาะ
อืม
สิบ สิบสามไปศรีสะเกษ สิบสี่เราต้องไปอุบล สิบสี่ไปอุบล
บ่
เพราะว่าเรามีงานส่วนตัวอยู่อุบล
อ๋อ งานที่ว่าใช้งานนั่นบ่
สิบสี่สิบห้าสองมื้อค่ะบ่ได้อยู่นำสาวน้อยสองมื้อ
ก็แล้วล่ะเนาะ
ไปเสร็จแล้ว
เหลืออีกสองมื้อก็แล้วแล้วบ่
สองมื้อแล้วค่ะแล้ววันที่หนึ่งก็วันที่หนึ่งก็มันเป็นหน้างานกลางวันกลางคืนก็ไปขึ้นสาวน้อยคือเก่าจ้ะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าอยู่กรุงเทพคือกัน
อ้าว บ่ เลายังติดสัญญากับ Topline Diamond บ่
บ่ค่ะบ่ติดแล้วบ่ติดนานแล้ว
บ่ หมายถึงว่าที่ว่าไปใช้งานไปร้อง
อันนี้คือเจ้านายตอนเจ้านายเพิ่นรับงานไว้ให้จ้ะ
ในห้างทวีชัยอะเหรออ๋อ
จ้ะวันที่สิบห้าเจ้านายรับรับงานไว้ให้ก็ต้องไปไป
คือหมายความว่าอันนี้รับงานไว้แล้ว
จ้ะเจ้านายรับงานไว้ให้แล้วก็คือแบบว่าช่วงที่บ่ได้อยู่นำสาวน้อยอะค่ะช่วงที่ยังบ่ทันได้ไปขึ้นวงใดก็เจ้านายเลาก็ถ้ามีงานเข้ามาจั่งซี้เลาก็รับให้รับเผื่อให้จั่งซี้จ้ะเลาก็ดูแลคือเก่าคือแต่ว่าบ่ได้ติดสัญญาเดะแต่ว่าเลาก็ดูแลค่ะเลาดูแลศิลปินคือเก่าจ้ะ
อืม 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 อ๋อ อืม อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าภาพว่าต้องการศิลปินท่านนั้นท่านนี้จั่งซี้เจ้านายเพิ่นก็ดูแลคือเก่าจ้ะดูแล
อื ม
เรื่องการรับงานให้มีงานเพิ่นก็โยนงานมาให้คือเก่าจ้ะ
ครับ เอ้า ปิดคลิปให้แหน่
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อีหล่าปายแล้วก็ เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะ เอฟ ซี คำม่วนเพชรบ้านแพงนำค่ะแล้วก็ที่ลืมบ่ได้ผู้ที่เปิดโอกาสมอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัวคำม่วนค่ะขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ ป๋าอำนาจค่ะและก็อ่าผู้ที่คอยแนะนำการทำ YouTube สร้าง YouTube สิ่งดีๆค่ะขอบคุณน้าชู ชาแนล ค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ